สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดงานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2560 เชื่อมงานวิจัยท้องถิ่นสู่เวทีสากล พลอากาศเอกประจินจั่นตองรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2560 เชื่อมงานวิจัยท้องถิ่นสู่เวทีสากล พร้อมกับปาฐกถาพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ภูมิภาค โดยมีนายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรับฟังการปาฐกถา รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการเผยแพร่ผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์และเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในภูมิภาคเกิดความสนใจในการนำผลงานวิจัยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและส่วนรวม ส่งเสริมการสร้างองค์กรสร้างความรู้ผ่านการวิจัยและนวัตกรรมต่างๆซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนเพื่อการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ไทยแลนด์ 4.0 ตามนโยบายของรัฐบาล ภายในงานมีการจัดนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆมากมายประกอบไปด้วยการประชุมเครือข่ายวิจัยภูมิภาคการสัมมนาวิชาการการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการและการนำเสนอผลงานวิจัยเด่นๆจากการเข้าร่วมจัดนิทรรศการในแต่ละด้าน โดยมีการบรรยายพิเศษเรื่อง University 4.0 โดยรองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุล จากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เสวนาอนาคตของเกษตรอัจฉริยะพร้อมชมสาธิตการฉีดพ่นสารเคมีทางการเกษตรด้วยอากาศยานไร้คนขับ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งงานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคประจำปี 2560 เชื่อมงานวิจัยท้องถิ่นสู่เวทีสากลจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มีนาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ อาคารเอกาทศรส มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก